เชื่อไหมคะว่าการไปท่องเที่ยวกับลูกๆ เป็นการเปิดประสบการณ์ที่ได้มากกว่าแค่ความสนุก และยิ่งเด็กๆ ที่กำลังอยู่ในวัยเรียนรู้อย่างลูกๆทั้งสามคนแล้ว ก็ยิ่งเป็นการเสริมทักษะของลูกๆ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวอีกด้วย บันทึกขุ่นแม่ ทริปนี้จะพาลูกๆไปเปิดโลกที่ไหนกันอีก ตามไปชมกันเลยค่ะ
นี่เป็นกระเป๋าที่เราถอยมาจากดิสนีย์แลนด์เมื่อวานนะคะ น่ารักมากๆเลย มันเป็นผ้าห่มค่ะ เป็นกระเป๋าก็ได้นะคะ
ทริปนี้เราเดินทางมาที่ประเทศจีนกันค่ะ เราไม่ได้แค่มาเที่ยวกันแบบครั้งก่อนๆนะคะ เพราะครั้งนี้คุณแม่ได้พาลูกๆติดตามป๊าป๊ามาทำงานที่เมืองหยางโจวค่ะ
อร่อยไหม
เลย
ไอ้ได้ตัวอะไรไอ้ได้ตัวอะไรครับ
กับอาย่านะ ได้ไดโน
ได้อะไร
อะไรนี้
ฉลามเหรอ
ใจใจใจ
ระหว่างเดินทางไปที่เมืองหยางโจว เราได้แวะมาที่จุดพักรถแห่งหนึ่ง เป็น community mall ที่มีทั้งของกินของฝากและร้านค้ามากมาย แต่ที่พิเศษไปกว่านั้น เราบังเอิญเดินมาเจอกับโชว์รูมรถค่ะ ว่ากันว่ารถไฟฟ้าสัญชาติจีนมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และมีโอกาสจะครองตลาดโลก จะจริงหรือไม่ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขออีกรอบได้ไหม แค่สแกนแบบนี้เหรอ เอานิ้ว เอามือแปะ แล้วมันก็เปิดเองเลยอ่ะ เท่ไหมไหนลองขึ้นไปนั่งสิ
ทริปนี้เราเดินทางมาที่ประเทศจีนกันค่ะ เราไม่ได้แค่มาเที่ยวกันแบบครั้งก่อนๆนะคะ เพราะครั้งนี้คุณแม่ได้พาลูกๆติดตามป๊าป๊ามาทำงานที่เมืองหยางโจวค่ะ ซึ่งเราก็ได้บินจากโอซาก้ามาที่เซี่ยงไฮ้ก่อนค่ะ แต่ทริปเซี่ยงไฮ้เราเที่ยวกันเองตามประสาพ่อแม่ลูก ส่วนที่หยางโจวครั้งนี้แตกต่างออกไป เพราะทางบริษัทที่ป๊าป๊ามาดูงานได้ส่งคนมาช่วยดูแลเด็กๆ และพาเที่ยวตลอดทริปในช่วงที่ป๊าป๊าไปดูงานตามที่ต่างๆ
เด็กๆ คะ เด็กๆ เราได้ห้องแล้วนะคะ ขึ้นไปดูห้องกันไหม
แม้การเดินทางจากเซี่ยงไฮ้มาหยางโจวจะใช้เวลานานหลายชั่วโมงแค่ไหนก็ตาม เด็กๆก็ยัง enjoy กับมุมของเล่นเล็กๆที่ล็อบบี้เสมอเลยค่ะ คืนนี้เราพักที่โรงแรม Shangri-La ห้องพักที่เราได้คือใหญ่มาก เตียงหนานุ่มนอนสบาย แถมยังมีเตียงเสริมให้อีกด้วย วิวจากห้องพักก็สบายตาสุดๆ ยิ่งมองจากอ่างอาบน้ำแล้วก็ยิ่งฟินเลยค่ะ
อ๋อ ห้องน้ำวิวสวยจังเลย หยางโจวนะคะ อันนี้เราพักที่โรงแรม Shangri-La หยางโจวค่ะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เพราะถ้าท้องร้องจะเดินกันต่อไม่ไหวค่ะ มื้อเย็นวันนี้เราทานอาหารที่ร้านซีฟู้ดร้านดังแห่งนี้กันค่ะ ด้วยความที่หยางโจวเคยเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องการเป็นท่าเรือสำคัญ และเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจในยุคก่อนๆ จึงไม่แปลกใจเลยค่ะที่มีอาหารทะเลให้เลือกหลากหลาย ลูกๆก็ตื่นเต้นกันมากๆค่ะ ดูสิคะ หอยอะไรคือใหญ่เท่าฝ่ามือคุณแม่
โอเค เราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ว้าว สวยจริงๆเลย โอเค
ขอกระซิบบอกว่าอาหารบนโต๊ะที่เห็นเนี่ยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
เราจะเป็นหัวใจได้นะคะทุกคน
ลองชิมดูสิคะ ตอนนี้เราอยู่ในร้านลอสันนะคะ มาดูซิว่ามีเมนูอะไรบ้าง
นี่อายะเจอ
มีเลอะไรบ้าง รสอะไรบ้าง
นี่เสียอายะเจอ อันนี้เป็นรสปกติ
โอเค
อันนี้เป็นรสแตงกวา อันนี้เป็นรสเนื้อย่าง อันนี้เป็นรสมะเขือเทศ แล้วก็ อันนี้เป็นรสอะโวคาโดกับ มัสตาร์ด แล้วก็อันนี้เป็นรสทรัฟเฟิลรสรสเนื้อ
โอ้ย อ่าฮะ
เขาบอกว่าที่จีนมีเลรสแปลกๆ
อ่าใช่ใช่แล้วแปลกๆเต็มเลยอ่ะ
แล้วก็ตบท้ายมื้อแห่งความสุขด้วยขนมและไอศครีม แถมยังได้ช้อนเป็นพลั่วตักดินไซส์จิ๋ว เห็นเด็กๆมีความสุขแบบนี้แล้ว คุณแม่ก็อิ่มอกอิ่มใจไปด้วยค่ะ
The next day.
วันนี้เราจะตะลุยเที่ยวกันให้เต็มที่ค่ะ ทั้งเด็กๆและคุณแม่คือพร้อมมากค่ะ เริ่มวันด้วยการทานอาหารเช้า เดินทางด้วยรถตู้ มุ่งหน้าไปที่ร้านอาหารจีนชื่อดังกันอีกแล้วค่ะ เป็นมื้อเช้าที่อิ่มอร่อยกันทุกคนเลย ต้องขอบคุณพี่ๆจากบริษัทที่มาช่วยดูแลเด็กๆนะคะ แล้วเราก็ไปต่อกันที่ Starbucks ค่ะ เด็กๆ happy มากเพราะได้ขนมเป็นมักกะรองรูปหัวใจ ส่วนคุณแม่ก็ได้ชาร์จพลังด้วยกาแฟหอมๆสักแก้ว แค่นี้มีแรงพร้อมไปล่องเรือกันแล้วค่ะ
อันนี้เราก็จะเดินเข้าไปที่ West Lake นะคะ
ไปต่อกันที่ล่องเรือชมสะพานแลนด์มาร์คของเมืองหยางโจวกันในช่วงสายๆค่ะ เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลย คุณแม่เองก็ไม่ต่างกัน เพราะเรือที่เรานั่งเป็นเรือไม้แบบจีนโบราณ ล่องไปในคลองเก่าแก่ หยางโจวซึ่งเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มากมาย มีวิวต้นไม้เขียวขจีล้อมรอบ ระหว่างทางก็มีเป็ดว่ายน้ำสวนไปมาด้วยค่ะ น่ารักและดูเป็นธรรมชาติมากๆ นั่งเพลินๆเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในซีรีส์หนังจีนเลย ไกด์บนเรือก็บรรยายได้เข้าใจง่าย ทำให้เด็กๆและคุณแม่รู้สึกประทับใจมากค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่ควรค่าแก่การมาเยือนมากๆ
ชอบไหมคะหืม ถึงฝั่งแล้วนะคะ
พอเรื่องหนึ่งสวย ที่มีน้องน้องใส่กระโปรง
แล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะจอดเรือก่อนนะคะ
เด็กๆ วัยกำลังโตแบบนี้ การเรียนรู้โดยไม่ต้องเรียนในห้องเรียนจึงเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ เพราะเด็กๆ จะได้มีโอกาสเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวจากประสบการณ์จริง บ่ายนี้เราจึงหลบร้อนมาเดินชิลๆกันในห้าง GoldenEagle Shopping Mall กันค่ะ การได้เดินดูห้างประจำเมืองนั้นๆ ถือว่าเป็นการเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมความเป็นอยู่ปัจจุบันของคนในพื้นที่อีกแบบหนึ่งค่ะ ถึงแม้จะเป็นการเดินห้าง เดินดูของแวะร้านค้าต่างๆ แต่ก็ยังมีกิจกรรมดีๆให้ลูกๆได้เล่นกันค่ะเป็นจุดที่มีบริการให้เด็กๆได้ลองเล่นกับเหล่าสัตว์ เช่นกระต่ายขนปุยและปลาคาร์ฟสีสันสดใส เด็กๆเพลิดเพลินสุดๆ ตาลุกวาวกับการได้ทดลองเลี้ยงสัตว์ตัวจิ๋วและให้อาหารสัตว์ด้วยมือตัวเอง
หนูแฮมสเตอร์ค่ะ
หนูแฮมสเตอร์ อันนี้ก็แฮมสเตอร์ใช่ไหมคะ
แล้วก็อันนี้เป็นปูเสฉวนค่ะ
มีปูเสฉวนด้วยเหรอคะ โอ้ ตัวใหญ่นะเนี่ย
แล้วก็ตัวนี้คือแบบตัวใหญ่มาก
มาก ใหญ่จริงๆอะไอด้า
ใหญ่หนูไม่เคยเห็นตัวเท่านี้เลยอ่ะ
Like this. มันกินได้ทีละนิด
เหมือนกระต่ายพี่เอด้าจำได้ไหมเหมือนกระต่ายพี่เอด้า
ลองไปจับแมวสิ
你你跟他讲要挨着去选个猫吗？可以玩，可以跟他玩吗？可以玩，你们看着点啊，就是别让他捏啊什么。哦，
เอ๊ะ
东东
<laughs>
哎，
อ๋อ น้องกระต่าย อ่า สวยอ่ะ อ๋อ มันก็เปิดขึ้นแบบนี้เลย
ไปต่อกันหลังจากเล่นกับน้องกระต่ายเพลินๆหลายชั่วโมง คุณแม่และลูกๆก็ได้มาเจอกับการจัดการแสดงเปิดตัวรถรุ่นใหม่ XPENG พี เจ็ด ไอ ที่เขาบอกว่าเป็นตัวโฉมใหม่ มีแค่ที่ในจีนเท่านั้น เป็นรถที่มีดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากค่ะ มีทั้ง autopilot และกดปุ่มเปิดประตูแบบนี้ บอกเลยค่ะว่าไม่ใช่แค่เด็กๆที่ตื่นเต้นจนร้องว้าว แต่คุณแม่เองก็ทึ่งในความล้ำของรถเช่นกันค่ะ มาเที่ยวจีนทั้งทีไม่ทานไหดีเหลาก็เท่ากับมาไม่ถึงค่ะ คุณแม่และป๊าป๊าก็ทานอาหารกันได้อย่างสบายใจ ในขณะที่เด็กๆทานอิ่มแล้วก็มีไอศครีมอร่อยๆให้ทานเหมือนเดิม แม้ทริปเที่ยวเมืองหยางโจวครั้งนี้จะอยู่เพียงไม่กี่วัน และเป็นทริปที่ป๊าป๊าต้องไปดูงาน ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่แปลกใหม่และเต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆมากมายเลยค่ะ เด็กๆได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างที่ตื่นตาตื่นใจ คุณแม่ได้เห็นลูกๆหัวเราะยิ้มสดใสกินอิ่มเล่นสนุกก็ถือเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าสุดๆแล้วค่ะ
ส่วนทริปต่อไปพวกเรายังอยู่กันที่ประเทศจีน แต่จะไปต่อที่ไหนกันบ้างฝากติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องบันทึกขุ่นแม่ด้วยนะคะ